ทราบครับ
โอเค
ชุดแรกนะครับเป็นหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับ แล้วก็จิตอาสาของตำรวจนะครับ เดินแถวเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ คุ้มที่หนึ่งของหมู่บ้านซำนะครับ แล้วก็บ้านโพบางส่วนเข้าไปเลยนะครับ
พอค่อยๆเดินนะ
ตัวแทน
สองคนหามนะพันปากช่อง50นะครับผ่านการวิจัยของ กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับพันนี้ ผักข้างๆปึ๊บ
ชนกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ตัวแทนขององค์การบริหาร ส่วนตำบลซำนะครับ ก็เป็นภาพที่น่าชื่นใจนะครับ
เอาอีกสองต้นเนี่ยใครยังไม่มี
กำลังปลูกนะครับ ก็เราก็มามีส่วนร่วมนะครับ มีบทบาทในภาคส่วน ของตำรวจนะครับในมาร่วมนะครับโครงการนี้
จะสังเกตว่ากล้วยรองผู้กำกับปอจะใหญ่มาก ลำต้นใหญ่มากนะครับ
<laughs> ก็มีนัยยะอะไรไหมครับกล้วยใหญ่มากนะครับ
ไม่มีครับกล้วยใหญ่มากครับต้นนี้ครับ
โอ้ โอ้ดีมากเลย
ท่านผู้กำกับนะครับ
ดีมากเลย
ก็ปลูกไปหลายต้นเลยทีเดียวนะครับ
อ้าว มีกล้วยมี พริก มีกล้วย
สำหรับนะครับก็มีส่วนร่วมนะครับ ในส่วนของทางโรงเรียนคณะคุณครูก็กำลังปลูกนะครับ ปลูกอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ